สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Dawn ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ เราก็จะมาพบกันในคลิปดวงรายสัปดาห์ของผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบสามสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยจะพูดถึงเรื่องการงานการเงินความรักนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ โดยเริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปทำงานบางอย่าง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ค่อยอยากไปสักเท่าไหร่นะครับ หรือมีแนวทางการงานใหม่ๆที่คุณต้องละทิ้งงานเดิมๆเพื่อไปทำกับมันน่ะ แต่อีกใจหนึ่งเนี่ยก็ยังคิดมาก เพราะยังเสียดายงานตัวเดิม และยังอยากอยู่ทำกับมันต่อไปนะ และในเรื่องการเงินน่ะ คุณก็มีรายรับรายได้ที่ดีเข้ามาจากงานที่ทำอยู่ หรือไม่ก็มีงานใหม่ๆหยิบยื่นเข้ามานะครับ โดยมันอาจจะต้องมีการต่อสู้ประมูลแย่งชิง หรือมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถทำข้อตกลงกันขึ้นมาได้อะหรือเป็นแค่สิ่งที่คุณไม่ค่อยพอใจนะครับ แล้วก็ต้องระวังความใจร้อนที่จะทำให้เกิดปัญหาปากเสียง และส่งผลเสียกับเรื่องการเงินของคุณขึ้นมาได้อะ ส่วนในเรื่องความรักนั้น พวกคุณจะมีเรื่องให้ต้องมาเอาชนะ และกดข่มกันขึ้นมาในช่วงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคนหนึ่งอ่ะเลือกที่จะยอมแพ้ เพราะไม่อยากให้ปัญหามันต้องยืดยาวกันต่อไปนะ หรือไพ่อาจจะเป็นการแนะนำตัวคุณเองอ่ะว่าให้เลือกยอมแพ้ถอยหนี เพื่อเลี่ยงปัญหาความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพยายามควบคุมกดข่มไม่ไปพัวพันกับเรื่องความรักในช่วงนี้สักเท่าไหร่นะ หน้าไพ่คนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ คุณจะได้รับการมอบหมายหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามา หรือมีการช่วยเหลือมอบสิ่งดีๆทางการงานมาให้นะ ซึ่งมันก็จะเป็นพันธะผูกพันบางอย่าง ที่มาบีบให้คุณต้องอยู่ทางกับมันแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อะหรืออาจจะเป็นการเพิ่มเงื่อนไขความยุ่งยากให้กับงานที่คุณทำอยู่ก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องการเงินนั้น คุณก็มีความสุขสบายใจที่ดี ไม่มีปัญหาทางการเงินเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะ หากมีปัญหาติดขัดอะไรอยู่เนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณสามารถผ่านพ้นกับมันไปได้นะครับ หรือถ้าจะลงทุนทำอะไรเนี่ย คุณก็จะได้รับความสำเร็จที่ดีกลับมานะ แล้วในเรื่องความรักอ่ะ ดูมันก็มีความเรียบร้อยที่ดี โดยที่คุณสามารถควบคุมสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ต้องการ และสามารถทำข้อตกลง หาบทสรุปของเรื่องราวต่างๆ ที่คุณกับคนรักเนี่ยจะมองไปในทางเดียวกันได้อยู่นะครับ ส่วนคนโสดอ่ะก็จะมีการทำข้อตกลง และพัฒนาความรักที่มองๆกันอยู่ ให้เป็นรูปเป็นร่างกันในช่วงนี้ได้นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ การทำงานเป็นทีมหรือว่าต้องมีการติดต่อกับผู้อื่นเนี่ย มันก็มีความสงบเรียบร้อย และความสมานฉันท์ที่ดีอยู่นะครับ ซึ่งมันก็เป็นการทำงานที่จริงจังไม่หลอกแหละ โดยที่ตัดความสนิทสนมส่วนตัวออกไปกันได้แล้วด้วยนะครับ แล้วไพ่เรื่องการเงินน่ะ มันก็แสดงถึงความมั่นคงและความมั่นคงที่ดี โดยจะมีรายได้จากน้ำพักน้ำแรงทางการงานที่คุณทำลงไปนะครับ และถ้าจะมีการลงทุนเก็งกำไรในช่วงนี้ มันก็จะมีความสำเร็จที่ดีรอคุณอยู่ด้วยนะ ส่วนในเรื่องความรักนั้น คุณจะให้ความสำคัญกับความสงบเรียบร้อย และความเหมาะสมถูกต้องที่ดีเอาไว้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ หากจะมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถอดทนควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ รวมไปถึงป้องกันปัญหาความรักผิดๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะ คือคุณจะพยายามหลีกหนีออกมาจากมันนะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบรักที่ดูจริงจังเป็นผู้ใหญ่โดยจะวางตัวรักษาท่าทีความเหมาะสมกันเอาไว้ได้อยู่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพุธในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะคุณต้องระวังความยึดมั่นในความต้องการบางอย่างของตัวคุณเองซึ่งมันอาจจะยากที่จะเป็นไปตามนั้นแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยต้องมาเครียดกังวลไม่มีความสุขกับงานที่ทำขึ้นมาได้นะครับ หรือคุณอาจจะถูกบีบบังคับให้ต้องทำสิ่งที่สนองความต้องการของคนอื่นโดยที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงปฏิเสธกับมันได้อะ ก็ขอให้คุณอดทนทำใจกับมันไปก่อนในช่วงนี้นะ และในเรื่องการเงินน่ะคุณจะได้เป็นอิสระหลุดพ้นจากปัญหาภาระทางการเงินต่างๆหรือมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดตัดตัวเองออกจากสิ่งที่ไม่ดีทางการเงินลงไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นชัยชนะและความสำเร็จของคุณได้อยู่นะรวมไปถึงการได้รับข่าวสารทางการเงินที่ดีเข้ามาในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นคุณต้องระวังความแข็งกร้าวดุดันหรือมีความเข้มงวดจริงจังกับคนรักเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะ เพราะคู่ของคุณเนี่ยเขาจะมีความกังวลอ่อนไหวเกิดขึ้นมาได้ง่ายๆไปสักหน่อยหนึ่งอะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะหยิบยื่นสิ่งดีๆมอบความรักที่หวานชื่นให้กันบ้างก็ดีนะครับ หรือเป็นการเตือนคุณเนี่ยให้มีความตื่นตัวระวังการเผลอใจไปรับรักจากมือที่สามที่จะเข้ามาในช่วงนี้เอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบความรักที่ฝ่ายหนึ่งอ่ะคอยระวังตัวไม่ปล่อยใจให้อีกฝ่ายหนึ่งง่ายๆนะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะมันจะโดดเด่นเรื่องการทำงานเป็นทีมหรือมีการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานเข้ามานะหรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองก็ได้อะที่ต้องคอยช่วยเหลือดูแลผู้อื่นทางการงานนะครับ ก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในงานที่ทำอยู่อะสามารถแก้ไขผ่านพ้นไปได้เป็นอย่างดีนะครับ หรือบางท่านอาจจะมีการเริ่มต้นการงานใหม่ๆที่มาจาก connection หรือว่าเพื่อนๆของคุณก็ได้นะ ส่วนในเรื่องการเงินนั้นดูคุณจะมีความตั้งใจจริงจังเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงทางการเงินในช่วงนี้มากเป็นพิเศษเลยนะจนมันอาจจะดูหมกมุ่นเกินพอดีไปสักหน่อยนึงอะแล้วยิ่งถ้ามันออกมาไม่ดีเท่ากับที่คุณคาดหวังเอาไว้แล้วก็มันก็คงทำให้คุณต้องมาเครียดกังวลไม่มีความสุขไปซะเปล่าๆนะครับ หรือบางท่านน่ะอาจจะมีเรื่องราวทางการเงินเข้ามาในชีวิตซึ่งมาจากทางไกลในช่วงนี้ก็ได้นะและในเรื่องความรักอ่ะคุณจะรู้สึกไม่ชอบใจในปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถลุกมาแก้ไขทำอะไรกับมันได้นะครับคุณก็เลยต้องมาอดทนเก็บซ่อนกับปัญหาเหล่านั้นเอาไว้อยู่นะ โดยบางท่านน่ะอาจจะมีปัญหาจากการไปพัวพันกับเรื่องความรักผิดๆหรือต้องคอยข่มใจไม่ไปยุ่งกับมันก็ได้ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบความรักที่ไม่สามารถเดินหน้าพัฒนากับมันก็เลยต้องมาเศร้าเสียใจอยู่นะครับ หน้าไพ่คนเกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณน่ะ มันก็มีพลังงานของความระมัดระวังไม่ให้คุณเร่งรีบทำสิ่งต่างๆด้วยความประมาทเพื่อเป็นการรักษาสถานะทางการงานที่ดีเอาไว้ต่อไปนะครับ โดยคำเตือนตรงนี้มันก็มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายภายในสัปดาห์นี้ได้อยู่นะ แล้วไพ่เรื่องการเงินน่ะ คุณจะมีการติดต่อลงทุนทำอะไรร่วมกับผู้อื่นหรือมีการทำธุรกรรมสัญญาทางการเงินในช่วงนี้นะครับซึ่งผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะออกมาดีมีความสำเร็จสร้างความพอใจให้กับทุกๆฝ่ายได้นะหรือบางท่านอาจจะมีลาภผลทางการเงินเข้ามาจากคนรักหรือว่าคนที่ชอบพอกันก็ได้นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้น มันจะมีเหตุให้คุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องเดินทางแยกออกจากกันไปอ่ะแล้วก็เป็นเรื่องราวความรักระยะไกลในช่วงนี้นะครับมันก็เลยทำให้มีความคิดมากกังวลในตัวของอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมาได้อ่ะแล้วถ้าแย่ๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีปัญหามือที่สามไปพบเจอตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในช่วงนี้ได้นะครับส่วนคนโสดเนี่ยก็จะพบรักที่พัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วทำให้คิดฝันถึงสิ่งดีๆในเรื่องความรักที่เกิดขึ้นตรงนี้มากเลยนะครับหรืออาจจะมีการติดต่อเดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องความรักในช่วงนี้ก็ได้นะ หน้าไพ่คนเกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ในเรื่องงานของคุณนะความใจเย็นรอบคอบในการวางตัวที่ดีมันก็จะมอบสิ่งดีๆทางการงานให้กับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความไว้วางใจหรือทำให้คุณเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบในวงงานของคุณได้นะครับซึ่งไพ่ก็บอกว่ามันจะเป็นสัปดาห์ที่ดีที่คุณจะประสบความสำเร็จทางการงานได้อยู่นะ และในเรื่องการเงินนะคุณอาจจะพบเจอปัญหาที่ทำให้ต้องคิดมากกังวลอยู่บ้างนะแต่ว่าภาพรวมการเงินของคุณเนี่ยมันก็ยังดีอยู่นะครับเพราะยังมีคนคอยช่วยเหลือส่งเสริมมอบสิ่งดีๆทางการเงินให้กับคุณอยู่หรือบางทีอาจจะมีคนหยิบยื่นมอบสิ่งดีๆทางการเงินมาให้แต่คุณกลับรู้สึกเกรงใจและไม่มีความสุขกับลาภผลตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นไพ่บอกว่าคุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหาที่เคยมีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการคืนดีกลับมาพูดคุยกันหรือมีการติดต่อกลับมาจากคนที่อยู่ห่างไกลหรืออาจจะเป็นการที่คุณเนี่ยเดินออกมาจากความรักแย่ๆไปเลยก็ได้นะครับซึ่งก็เหมือนกับว่าชีวิตของคุณเนี่ยได้เดินหน้าขับเคลื่อนไปตามที่คุณต้องการได้แล้วนะ ส่วนคนโสดเนี่ยก็จะได้พบคำตอบเริ่มมีการเคลื่อนไหวจากความรักที่มันหยุดนิ่งมานานแล้วนะครับ โอเคผมก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ